ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวนะครับ บ่ายวันนี้จะพาพี่น้องมาชมการแพ็คต้นมะริด แล้วก็ต้นจำปาทอง รวมถึงไม้ป่าอื่นๆอีกนะครับ อันนี้ที่สวนเขียวหมื่นปีของเรากำลัง เป็นที่นิยมของ พี่น้องสายเขียวนะครับ นี่เลยครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือต้นมะริดนะครับ ซึ่งมะริดที่เรา จำหน่ายให้พี่น้องนั้นมี 4-5 ใบ โดยประมาณนะครับ ขึ้นไป 4-5 ใบขึ้นไป การที่ใช้กระดาษลัง อันนี้เป็นกระดาษลังนะครับห่อเอาไว้เพื่อ ป้องกันใบ นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ห่อไว้นี่ใบอาจจะได้รับความเสียหาย ทำให้ต้นไม้นั้นได้รับความเสียหาย จะเกิด อาจจะตายได้ นะครับ เพราะว่ามะริดนี้ ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับ ที่สวนของเราจำหน่ายต้นละ140 บาทรวมค่าส่ง นะครับ เราไม่มีขั้นต่ำนะครับ หมายถึงว่าตั้งแต่1ต้นเป็นต้นไป สั่งตั้งแต่1ต้นเราก็ส่งนะครับแล้วก็เคยส่งมาแล้วนะครับ1ต้น2ต้น3ต้นได้หมดนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมนะครับ จากขั้นตอนการห่อเสร็จแล้วก็จะ แพ็คลงกล่องลงลัง ส่งให้กับพี่น้องอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้สนใจ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะครับไม้มะริดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวเป็นไม้หายาก ลูกกินได้ลายไม้สวยงาม ใบของเขาก็ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับให้ร่มเงาทั้งปี นะครับ ก่อนที่จะห่อนั้นเราก็ต้อง ใช้ถุงหูหิ้วนะครับมัด เพื่อป้องกันเบ้าดินแตกนะครับ นี่คือวิธีการของเราจากนั้นเราก็จะ นำเข้าไปห่อ นะครับนำเข้าไปห่อ ห่อแบบนี้ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้พี่น้องได้ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับพี่น้องจะได้เห็นกระบวนการเห็นขั้นตอน จะได้เกิดความมั่นใจ นะครับ เมื่อสักครู่นะครับสัก1 ชั่วโมงที่ผ่านมามีพี่น้องจากอ่างทองนะครับ โทรมาบอกว่าได้รับต้นมะริดแล้วนะครับ บอกว่าสวยงามมากไม่เสียหายเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ ส่งรูปส่งข้อความนะครับแจ้งมาใน Facebook นะครับว่าได้รับแล้วนะครับแล้วก็ต้นไม้ของเรา แข็งแรงปลอดภัยนี่ครับเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนนะครับ เราก็จะม้วนกระดาษลังในนี้ ช่วยได้เยอะเลยนะครับถ้าไม่มีกระดาษลังนี้ น่าจะต้นไม้น่าจะได้รับความเสียหาย เพราะเวลาเราเอาไปส่งขนส่งเนี่ย เขาก็จะ ทับกันนะครับ ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นเกิดความเสียหายได้ฉะนั้นวิธีการนี้ก็ เข้าท่า นะครับเพราะว่าเราทดลอง ส่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับปรากฏว่าได้ผลดีเป็นอย่างยิ่ง เราก็เลยมีความมั่นใจนะครับ นี่ครับ ม้วนไปแล้วก็ใช้ เทปใสนะครับ ติดยึดให้แน่น ที่สุด ส่งมาให้หน่อยทีนี้ นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องพร้อมเดินทางนะครับ กระดาษลังอันนี้จะช่วย ให้ต้นไม้ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไม่ได้รับการกระทบกระเทือน ในระหว่างการขนส่ง นะครับฉะนั้นก็ให้พี่น้องได้เห็นกระบวนการทำงาน นะครับว่าเรามีขั้นตอนการอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับวันนี้เราจัดส่งเลขงามมากก็คือ99ต้น นะครับ99ต้นนี้เราก็จะส่งไปทั่วประเทศเลยนะครับต้นละ140บาท พี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจก็สอบถามได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ นะครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับมี พี่น้องถามว่ามะริดสีส้ม ถูกต้องครับเป็นพันธุ์ไทยนะครับที่ผมจำหน่ายอยู่นี้ เป็นของ บ้านเราเองนะครับไม่ใช่ของต่างประเทศเพราะว่าจากต่างประเทศนี้ค่อนข้างจะราคาแพงมาก นะครับ ราคาแพงมาก นี่คือมะริดนะครับ พี่น้องที่สนใจก็ส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่าเราเหลืออีกไม่เยอะนะครับ เหลืออีกไม่เยอะแล้ว ถัดมาครับผม พาพี่น้องมาชมต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ น่าปลูกเช่นกันนะครับแต่ว่าต้องศึกษานิดนึงนะครับ เพราะว่าปลูกค่อนข้างยาก ถ้าเป็นภาคอื่นนะครับถ้าเป็นยกเว้นภาคใต้ <laughs> ภาคใต้นี่เหมาะสมมากนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นจำปาทองครับผม เมื่อหลายเดือนก่อนผมได้มีโอกาสไป ภาคใต้นะครับแล้วก็ไปเห็นต้นไม้ชนิดนี้ โอ้โหมันสวยงามมากครับพี่น้องต้นตรงเปล่า ชะลูด สวยงามจริงๆนะครับลำต้นเปลือกเป็นสีขาว เห็นแล้วก็โอ้โหชอบมากนะครับแล้วก็เลยมีความคิดอยากจะเอามาปลูกที่ภาคอีสานดูนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าเขาไม่ช่วงแรกๆนี่ไม่ต้องการแสงมาก ต้องปลูกร่วมกับไม้ชนิดอื่นให้มีร่มเงา ให้มีร่มเงาไม้อื่นบดบังแสงด้วยนะครับอันนี้ก็มีพี่น้องนะครับสนจิตสนใจอยากจะปลูกเหมือนกันนะครับเราก็เลย จะส่งให้นะครับ ส่วนราคานั้นอยู่ที่ต้นละ35 บาท รวมค่าส่งนะครับ จำปาทองก็เป็นไม้ที่โตเร็วมากนะครับเป็นไม้ที่โตเร็วแล้วก็สวยงามเนื้อไม้นี่ เนื้อไม้ก็เป็นไม้ไม่ใช่เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าไม่ยืดไม่หด เวลาหน้าหนาวก็ไม่เขาเรียกไม่หด เวลาหน้าฝนก็ไม่ยืดนะครับ ใช้ทำวงกบประตูหน้าต่างพวกนี้ได้ดี พี่น้องคงจะคุ้นเคยนะครับ กับโรงจำปาทอง คนจีนนี่เขานิยมนะครับไม้จำปาทองไปทำเป็นโรงนะครับ เป็นทำเป็นโรงศพนะครับก็หลายตังค์มากนะครับ แพงมาก เราก็จะ บรรจุคล้ายๆกับ มะริดนะครับก็จะมีการห่อหุ้มเพื่อให้ต้นนั้น เพื่อให้ทั้งใบทั้งลำต้นนั้นปลอดภัยมากที่สุดนะครับ พี่น้องที่สนจิตสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ สำหรับทั้งสองชนิดนี้ทั้งจำปาทองทั้งมะริดนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ จำปาทองก็ อยู่ที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ชอบความชุ่มชื้น แต่ไม่ชอบแฉะนะครับชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ น้ำท่วมก็อาจจะตายได้นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ภาคอื่น นะครับอยู่ภาคอื่นก็สามารถปลูกได้เช่นกันเพียงแต่ว่าต้องดูแลหน่อยนะครับต้องให้มีพี่เลี้ยงแล้วก็หน้าแล้งนะครับก็ต้องให้น้ำนะครับปลูกร่วมกับไม้อื่นนะครับ ผมเองก็กำลังทดลองนะครับปลูกไปได้หลายเดือนแล้วนะครับทดลองปลูกในสวนป่า นะครับเพราะว่าไปเห็นต้นแล้วโอ้โหสวยมากนะครับสวยมากจริงๆพี่น้องที่ไม่เคยเห็นต้นจำปาทองนะครับก็สามารถค้นหาได้ที่ YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับต้นจำปาทอง ไปศึกษารายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีไม้อีกหลายชนิดนะครับตอนนี้พี่น้องก็ได้ สั่งนะครับสั่งซื้ออุดหนุนจากเรานะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้น บุญนาค นะครับต้นบุญนาคนี่ก็เป็นไม้ที่น่าปลูกนะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง แข็งมากๆใช้ทำเสาบ้านทำหมอนรถไฟ นะครับหรือที่ต้องรับน้ำหนักเยอะๆนะครับ เนื้อไม้นะครับพูดถึงเนื้อไม้ แล้วก็ดอกบุญนาคนี่สวยงามมากนะครับ ดอกสีกลีบดอกสีขาวเกสรตัวผู้สีเหลือง มีกลิ่นหอมนะครับ ดอกสวยงามมาก ที่สวนเราจำหน่ายต้นละ12 บาทนะครับรวมค่าส่งแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีต้นยางนานะครับพี่น้องรู้จักดีแล้วนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ก็มีตะเคียนทองนะครับ นี่ครับ ทีนี้ นะครับเมื่อพี่น้อง ได้รับต้นไม้ไปแล้วนะครับ ผมอยากแนะนำให้พี่น้องนั้นทำการเปลี่ยนถุง ทุกต้นเลยนะครับทุกชนิดที่ พี่น้อง อุดหนุนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นมะริดจำปาทองตะเคียนทองหรือว่ายางนานะครับเพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าด้วยเหตุผลกลใดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเดือนธันวาคม นะครับเดือนธันวาคมยังอีกหลายเดือนนะครับที่จะถึง ต้นฝนปีหน้านะครับอีกสัก 4-5 เดือนนะครับ การเปลี่ยนถุงนั้นจะช่วยให้ต้นไม้ของเรานั้นต้นใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่ครับ ผมเองก็ เอามาเปลี่ยนถุงไว้เหมือนกันนะครับเพื่อ ที่จะ เอาไว้ปลูกต้นฝนปีหน้า นี่คือต้นจำปาทอง นะครับที่ผมเปลี่ยนถุงเอาไว้สักได้สักเดือน หนึ่งนะครับนี่ครับ ถุงขนาดนี้ก็ เป็นถุง4 คูณ 9 นิ้วนะครับ พี่น้องจะใช้ ถุงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะ รากก็จะเยอะ เมื่อรากเยอะลำต้นก็จะแข็งแรงต้นก็จะโต นะครับ เมื่อเราก็เลี้ยงเอาไว้นะครับไปจนถึงต้นฝนปีหน้าเราค่อยปลูก ส่วนผสมของดินของผมก็ไม่ได้มียุ่งยากอะไรนะครับไม่ได้ยุ่งยาก ก็ใช้ดิน1ส่วนแกลบดิบ1ส่วน แล้วก็ถ้ามีปุ๋ยพวกมูลสัตว์ก็อีกเล็กน้อย นะครับ นี่ครับวิธีการง่ายๆเองนะครับนี่ครับ นี่ครับผมก็จะทำการเปลี่ยนถุงเอาไว้หมดนะครับพี่น้องต้นไม้ที่ผมจะปลูกไว้ปีหน้านะครับเอาไว้ปลูกปีหน้า นี่ครับ ใกล้ๆกันนี่ก็เป็นต้นเทพทาโร่นะครับนี่ครับ หรือแม้แต่นี่ครับ นี่ต้นมะริดที่ทำการเปลี่ยนถุงให้ใหญ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ก็จะสังเกตว่า เขาก็จะโตขึ้นได้อีกเยอะ นะครับเพราะว่า รากของเขาขยายได้มากขึ้น นะครับนี่ครับ เป็นที่อันเข้าใจนะครับพี่น้องที่ เตรียมแผนไว้ ปีหน้านะครับมีแผนที่จะปลูกต้นไม้ ก็สวนเขียวหมื่นปีก็ขอแนะนำให้พี่น้องทำการเปลี่ยนถุง นะครับข้อดีก็คือต้นไม้ รากจะเยอะขึ้นต้นไม้ใหญ่ขึ้นสูงขึ้น เมื่อนำไปปลูก ก็จะทำให้ต้นไม้นั้นแข็งแรงทนทาน นะครับทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ นะครับ ดีกว่าต้นเล็กนะครับ เพราะว่าต้นโตนี่ก็สู้กับหญ้าสู้กับแสงแดดสู้กับความร้อนได้เป็นอย่างดี อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อผม นะครับให้พี่น้องไปลองทำดูก่อนแต่ผมทำมาแล้วได้ผลนะครับ ก็เลยบอกต่อ นะครับเพราะว่าบางทีต้นเล็กๆนี่โอ้ยเอาไปปลูกนะครับกว่าจะตั้งตัวได้กว่าจะสู้หญ้าได้นะฮะ <laughs> นะครับสู้ต้นโตๆไม่ได้นะฮะต้นที่เลี้ยงข้ามปีนี่โอ้โหได้การนะฮะ ปลูกแล้วติดไวมากแล้วก็โตไวมากนะครับ อันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ของผมนะครับซึ่งประสบการณ์จริงนะครับแต่ว่าพี่น้องหลายท่านก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ดีกว่านี้นะครับก็ ลองดูก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับพี่น้องก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับ เพื่อที่จะมาแนะนำ ถึงวิธีการทำงานนะครับ แล้วก็ส่วนมุมนี้ก็เป็นมุม เขาเรียกมุมเล็กๆนะฮะมุมเล็กๆเป็นมุมที่ผม เตรียมต้นไม้เอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ปลูกปีหน้าแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับ เดี๋ยวนี่ครับพาพี่น้องมาชมเนี่ยฮะกำลังโอ้โหอยากเข้ากล้องมากต้นนี้ นี่ครับต้นนี้นี่โอ้โหสวยงามมากนะครับ ต้นที่สีออก ม่วงๆต้นนี้ก็คือต้นตะเคียนซันตาแมว นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นต้นไม้ประจำจังหวัด น่าจะนราธิวาส นะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> นี่ครับ นอกจากนั้นก็มีนี่ครับ ตะเคียนสามพร นะครับ ตะเคียนสามพรต้นนี้ได้น่าจะ ไม่แน่ใจมาจากจังหวัดชุมพรหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนี่ครับ ต้นแอ๊ก ต้นแอ๊กครับผมพี่น้องรู้จักไหมครับ อ๋อโทษทีต้นนี้ตะเคียนสามพรนะฮะโอ้โทษทีครับ นี่ฮะต้นแอ๊กอยู่นี่ <laughs> นี่ต้นแอ๊กนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ นี่ครับให้ดูใบ ต้นนี้คือต้นพันจำนะครับพันจำ เป็นไม้วงยางนะครับไม้เนื้อแข็ง นะครับ นี่ต้นนี้เดี๋ยวให้พี่น้องดูต้นนี้ ต้นนี้เรียกว่าต้นยางเสียนนะครับ ต้นยางเสียนที่เขาใหญ่มีเยอะนะครับ ผมไปเห็นมาแล้วนะครับโอ้โหเป็นดงเลยฮะมีแต่ต้นใหญ่ๆนี่ครับ ยางเสียนนะครับ ส่วนต้นนี้ได้แก่ต้นขานาง ไม้มงคลประจำจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ครับบุญนาคที่ผมเตรียมไว้ปลูกปีหน้านะครับ แตกยอด อ่อนสีสันสวยงามมากนะครับ สีออกชมพูม่วงๆนี่ครับพี่น้อง นะครับ อีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง เดี๋ยวพามาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นไม้ที่หายากนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าเดินมาเห็นเขาแตกยอดอ่อนครับพี่น้อง นี่เลยครับพี่น้องรู้จักไหมครับ หลายท่านน่าจะรู้จักนะครับ แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่ไม่น่าจะรู้จักเพราะว่ามันหายาก เป็นไม้มงคลที่หายากมากนะครับ บอกชื่อพี่น้องเลยก็แล้วกัน ต้นนี้เขาเรียกว่าต้น ขุนไม้ ชื่อต้นขุนไม้นะครับ <laughs> พาพี่น้องมาดูใบครับ ใบนี่สวยงามมากนะครับนี่ครับ ใบแก่ของเขา มันนะครับเป็นมันแล้วก็หนา เป็นต้นไม้ที่มีใบแปลกมากนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วกิ่งของเขาจะลู่นะครับ พี่น้องลู่ลงนะครับไม่ใช่ตั้งขึ้นนะครับเป็นกิ่งห้อยลง ไม่ใช่ลู่ต้องห้อยลงนะครับ แล้วก็ใบนี่โอ้โหหนาแล้วก็เงางามด้วยนะครับเป็นเงา นะครับนี่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจต้นนี้นะครับรอปีหน้านะครับตอนนี้ต้นกล้าของเรายังไม่พร้อมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อน เป็นภาพที่ดูสวยงามมากนะครับ อันนี้คือขุนไม้เป็นไม้ที่หายากนะครับหายากมาก ไม่ใช่พญาไม้นะครับไม่ใช่ต้นพญาไม้ต้นพญาไม้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นขุนไม้ไม้หายากไม้มงคลนะครับ ทีนี้จะพาไปดูต้นพญาไม้ นะครับ เมื่อก่อนผมก็เข้าใจผิดว่าต้นขุนไม้นี่คือพญาไม้นะครับ พอศึกษามากมากขึ้นก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อไม่ใช่นี่ครับ นี่ครับต้นนี้นี่ต้นนี้คือต้นพญาไม้ นะครับใบยาวๆนะครับอันนี้ก็เป็นไม้มงคลหายากมาก อันนี้ผมไปซื้อมาต้นละ ไม่แน่ใจน่าจะ180หรือเปล่านะครับ นะครับ โอเคครับพี่น้อง ฝาก เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับช่วยกัน อนุรักษ์ ต้นไม้ต่างๆนะครับเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์ได้นะครับนี่ฮะ อันนี้คือใบมะริดครับพี่น้อง ใบมะริดนะครับ อันนี้ก็ เปลี่ยนถุงแล้วก็อยู่ในถุงเตรียมไว้ปลูกปีหน้านะครับ ใบสวยงามมากนะครับ สำหรับพี่น้องที่ต้องการกล้าไม้นะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้ใน Facebook ของผมนะครับ หรือพี่น้องที่ดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับก็ติดตามได้ในช่อง YouTube ของผม ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับช่อง YouTube ชื่อหินสร้างเครือบุตรชื่อของผมเลยนะครับ ก็มีคลิปอะไรต่างๆที่น่าสนใจผมก็จะทำคลิปแล้วก็เอาไปไว้ในช่องนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าพี่น้องสนใจก็ อยากได้ต้นอะไรก็สอบถามเข้ามาในข้อความก็แล้วกันนะครับหรืออยากจะโทรมาปรึกษา นะครับหรือเล่าประสบการณ์นะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ของผมนะครับ 088 594 5626 อีกทีนะครับ 088 594 562 โอเคขออนุญาตไปแพ็คต้นไม้เพื่อจะส่งก่อนให้กับพี่น้องก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมแล้วก็ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ